สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันเสาร์ที่ 19 เมษายน 2566 นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ากราฟตัวถัดไปที่เราจะดูเนี่ยก็คือหุ้น GULF นั่นเองนะครับผม และแน่นอนครับสำหรับการเริ่มต้นการวิเคราะห์กราฟในเช้านี้นะครับผมก็จะไม่ลืมที่จะแปรงฟันครับผมด้วยยาสีฟันดรบิวนะครับที่มีความสามารถในการฆ่าแบคทีเรียได้ถึง 100%นะครับเมื่อแปรงครบ 2 นาที หากคุณไม่สนใจสามารถกดลิงก์ซื้อที่ตะกร้าที่ผมได้แปะไว้ด้วยได้นะครับผมเป็นการให้กำลังใจผมในการวิเคราะห์กราฟนะครับ และสำหรับอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนะครับตลาดจะเปิดแค่ 2 วันครับก็คือวันอังคารที่ 2 และวันพุธที่ 3 พฤษภาคมนะครับเพราะว่าติดวันหยุดวันแรงงานนะครับ และหยุดอีกวันคือวันที่ 4 พฤษภาคมครับเป็นวันฉัตรมงคลและวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นวันหยุดพิเศษนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ากราฟตอนนี้น่าสนใจแค่ไหนนะครับกราฟมาถึงปลายทางหรือยังจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าหุ้นลำดับถัดไปก็คือหุ้น GULF นะครับผมเมื่อวานผมวิเคราะห์หุ้น GPSC ไปแล้วนะครับ หุ้น GULF ครับผมดูจากกราฟในกราฟ week นะครับผมทำทิศทาง direction เฉลยให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับเพื่อนๆก็ดูแล้วก็น่าจะมองภาพออกแล้วก็เข้าใจภาพง่ายขึ้นนะครับกราฟมีการทำราคาสะสมแล้วก็เบรกขึ้นมาเรื่อยๆครับจนราคาสูงพอสมควรเลยนะครับเติบโตไม่หยุดและคิดว่าน่าจะได้เวลาอ่อนแรงแล้วครับประกอบกับเรื่องค่าไฟที่มีการเก็บค่าพร้อมจ่ายนะครับผมอยู่ก็อาจจะมีการเจรจากันเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นกำไรในอนาคตน่าจะลดลงนะครับอาจจะเป็นเหตุทำให้หุ้นราคาลงด้วยนะครับผมก็เลยมองว่าถ้าเป็นกรอบ sideway กราฟ week ที่เห็นนะครับมันเหลือถ้าขึ้นได้อีกแค่ครั้งเดียวครับก็คือจะเป็น double top นะครับแล้วก็มาจบลงที่ไหล่ขวาตรงนี้นะครับเพราะว่าไหล่ซ้ายทำ low ไว้แล้วนะครับต่อให้กราฟนี้เป็นท่าสะสมราคาครับเตรียมเบรกขึ้นก็จริงแต่คงเบรกขึ้นได้แค่นี้ครับเพื่อทำ double top และลงนะครับฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะเข้าเทรดยังพอไหวครับเป็นกักสุดท้ายครับเป็นก๊อกสุดท้ายจริงๆที่เข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ผมแนะนำให้ cut loss ทันทีนะครับถ้าราคาต่ำกว่า 48.25 บาทนะครับส่วนเป้าทำกำไรครับที่ผมมองผมขอไปสุดที่ 56.25 บาทหรือถ้าเอาแบบ safe ๆหน่อยเอาแบบได้เงินชัวร์ๆนะครับถ้าจะไปถึงเนี่ยก็เอาสัก แค่นี้พอครับ 55.75 นะครับ รอดูกราฟ day ครับ กราฟ day มีการสะสมราคาชัดเจนนะครับเป็น flag ที่บีบอัดราคาลงมาและเตรียมเบรกขึ้นนะครับแล้วก็เราจะหนีที่ตรงนี้เลยนะครับราคาที่เป็น low ล่าสุดนะครับเพื่อความปลอดภัย และถ้าลงมาจริงๆลำดับต่อไปก็จะลงมาที่นี่ครับ base ราคาที่เคยระเบิดขึ้นมาก่อนหน้านะครับและคงขึ้นได้แค่นี้ครับเท่ากับทางซ้ายไหล่ซ้ายนะครับ และลงครับผม ฉะนั้นอัตราความคุ้มเสี่ยงนะครับจะอยู่ที่ 2 เท่าพอดีนะครับ2เท่าเป้าคือ 55.75 นะครับและ cut loss ที่ 48.25 ครับ และแน่นอนนะครับสำหรับหุ้น GULF เนี่ยถ้าให้ตัดสินใจลองเข้าเทรดดูก็ถือว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่จะยังได้กำไรในช่วงท้ายนะครับก็ถือว่ามีลุ้นอยู่นะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับว่าถ้าเกินกว่าราคาที่ผมได้ตั้งไว้นะครับช่วยขายทิ้งแล้วก็หนีออกมาด้วยนะครับจะได้ไม่ดอยนะครับ ยังไงถ้ามีหุ้นตัวไหนที่เพื่อนๆสนใจสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากให้วิเคราะห์หุ้นตัวไหน ผมก็จะวิเคราะห์ให้นะครับผมแต่ขอทางที่ดีก็ขอให้เป็นหุ้นในอยู่ในหมวด SET50 นะครับเพื่อเน้นความปลอดภัยนะครับ